ื oh, này, ng, like, ัอนี้นำจังขึ้นลายขนาดทุกคนสบายดีตอนเช้าอยู่กับสองบ่าวติงใ่สมบูรณ์ตอนนี้เราอยู่ที่แล่ใจสมบูรณ์ฝนตกหนักดีทุกคนวัอนี้วันนี้ที่เช้าสามก็เหลก็สองพันเส้าหาทีเมืองแุบลใจสมบูรณ์ตอนเช้าฝนตกแหงเนื่องจากว่ามีพายุเขตหอนสื่อิผ้า เพราะว่าพายูนนี้เคลื่อนไวมาจากทะเลทะเลทิมตอนเหนือเนี่ยเคลื่อนมาจากทะเลทีนตอนเหนือเขาคือเวียดนามมันเริ่มมาตั้งแต่วันที่เสาร์ที่หาวันที่าสามปัจจุบันนี้มัน <c oughs> มันไหลเอ่อมันมันพาน เวียดนามแลวก็เขามาซู่ลาวแล้วตอนนี้ือว่านี่ยังอบโบฝนบอตกแง่หมื่นวินิี่ซสามฝนตกกระหน่ำเลยแหลตกมาแต่ตอนเอ่อวัวแรกเนาะสี่โมงเบิดมือเลยทำจักขึ้นไปตะยานกันดใสวัได้เลยทุกคน นี่มันยังสีสต่อเด้นี่ตามเบิงมันก็มาหากัมาหอดฟังเบิง์นมอนเอง้าราบอนโตกเนี่นเ่เสียงนะเสียงต่อไห่ธรรมชาตินับขบวบปอสสถากรรมจักในปัจจุบันโอ้ทุก นำึ้นลายทุกคนเบิ่งคัวเนาะคัวคัวนำจังคนตกตน่นี่ไปใส่บ่วได้เลย,ยจะนอนอยู่ห้องอย่างเดียวเลยและเป็น สภาพผู้เบียแนบเห็นเลยถือว่าอากาศอยู่เืิงผู้นี่แปรปรวนเลยนะอากาศมีเคิงผู้นี่แปรปรวนเลยตกแหงอะไรเลยเบิ้งในโทรศัพท์นี่เบิ้งคือคนบมตกแหงแต่ว่าสภาพแบบตกแหงขนานดะ อ๋ะวันใดที่เดินทางไปใส่มาใส่กันลำบากเนาะเสีอว่าหลายๆบ่นก็น่าจะตกแหงือกัน ผายอันตรายสภาที่ว่างน้ำเขียวแห้งที่เป็นตะยานบอ,อกบอกลาวไปทางไดเลยแล้วเป็นเนี่ยเนาะละมัดระว่างในเรื่องทุกคนเดยผู้ใดอยู่เหยียดเมยหน,นำไยกะมีสติระวังตัวเนาะยำขอถูกถูกตลอดศรีสมวงได้มีสติสำกัน

bừng nó quần mình tốt luôn mình phải phụ như sai một tay xuống bụi nhám xuống sậu tay xuống sàn thì tao xuống คนตกแบบนี้นี่กาทางมาใช้สุม,มบรณ์ต่เสี่ยงนะการเดินทางมานี่สวสลายดิ้นจากสไลด์ดิ้นเจือนตนใหม่ลมทับทางโดยสะโพกเอนทางเข้ามานั่นนี่เลยคอนเป็นผู้เป็นพางแต่คนโตกต่อเนืองเนี่ยน,นี่มันมีโอกาสดิ้นเจือน กูได้จะเดินทางมาเซซุนบุนส่วนหนึ่นงจะมดก่อนเด้อมาเกี่ยวมาส้มก็ได้หมดก่อนหมดก่อนแต่ว่าเซซุนบุนนี่ตกมาหลายมื่นนะได,ได้ก่อนหน้านี้เกือบว่าสองสามอาทิตย์นะตกเรื่อยๆมาเนี่ยแต่ว่าจะบทตกมื่อนี้จะตกแห้งกุมอแต่ละมื่นจะตกแบบบ่แห้งหลายกับแต่แบบปลอยเรื่อยกับดิ้นครับบโบ่แห้งอ่ะในระดับ ปัดก้างเนือธรรมดานะเดือนหนึ่งเต็มๆฝนตกมอดเหมือนให้ตกนักัวเก่าบอลอื่นแต่บมเป็นนะีกจะเป็นดีไซน์สมบูรณ์เนะี่สภาพ้นดีไปสมบูรณ์มันก็กกปกติแหละทุกคนแต่ละปีกับเป็นเนือนะี้พอแล้วดูฝนโด,ดยเฉพาในช่วงเดือนตุลาคมไปนะ เต้นเจ็ดเต้นแปะเต้นเก่าแปนะหนูขนหนักหวงเลยนะเต้นสมบูรณ์นึ่งไซนัมเนาะไซน้ำนองไตยานะนี่อ่ะเข่าสติระวังตัวเด้อทุกคนระวังระวังนะว่าเป็นการอับเบียดราชุดใส่สมบูรณ์ให้สุดท่านเบิ่งช่วงนี้ก็ สัามเส้นทางโดยเฉพาะการเดินทางเหือนะเเ่อวงเวียงเสร็สมบูรณ์นี่ตอนนี้แนะเดินทางบ่ได้แล้วเน,น,น,นื่องจากฝนตกต่อเน่องลายวัน,นใ้ทางเตะแล้วก็พวกใชรถบรรทุกเที่ยวทางแนวโดยฉพาะทางห่วยหมอห่วยหมอห้าลักะสี่ฮันไปบ่ได้แล้วทุกคนแต่ว่าเหือ่อเขาเจะยังแหลนอยู่ด้ เพื่อนาตุยังแหลนอยูแ่แต่ว่าเขาจะเดินทางโดยรถจักเอามันมันเดินทางได้เดยรถจักแต่ว่ารถสองแถวเขาว่าเขาบเแล่นแล้วไปบี่ไรรถสองแถวใส่สมบูรณ์ฮานาตุก็เขาจอดโบไปล้วเพราะว่าทางลงทางเรือมัน,ม,นมันเปื่อนน้ายเขาเลยเปลีกก่ยนไปแล้วจะท้าเกลารักซี่ท้าหอยหมอเขาก็เขาก็บไปเที่ยว แต่ว่าเพื่อโดยสารยังเที่ยวอยู่แต่ผู้โดยสารเอาดุดจักเที่ยวเองเมื่อวบางเวียเที่ยวเที่ยวได้ไปได้อยู่กับแต่ว่าลำบากกันแหละโอ้ล่ำบากรคนเลยอันตรายอันตรายนะฝ่าอะไรน้องใท้สมบูรณ์นี่ โบมีดอกน้ำถั่วมนี่วันเนื่องจากว่าอยู่เก็บฟูงเนาะส่วนร้ายมีข่าวน้ำถั่วมกับจะอยู่แถวแถวเคลคือเมืองสาโทมยังเกิดถั่ถวมได้แต่ว่าตัวเมืองอนุวงศ์ในแผนบอ่ว่เพราะว่ามันเป็นจุดสูงสุดของประเทศลาวแต่มันกับโบมีใต้น้ำไงไหลายจะมีแต่ทรายน้ำจังนี่างไรายน้ำจังเนี่ยเห็นว่าเป็นทรายน้ำหน่อยนเลยมันไม่แห้งกเป็นทรายเหมือนกัน เป็นนำปลาอะไรมาแต่ผู้มันจะแดงขุ่นไรตรงมากเลยผู้เบียรยนำม,มันผู้เบี้ยหันเ,เือนทุกที่รอก่าบ,บ่นบ่นทรายนํามันไหลพระเจ้าองค์มาสำรวจเมืองสภาพานป้าก็ไลยเลยนำผนแนวนี้นะ มีป่าใหญ่กันนะป่าไรน้อง เอาแต่ฉีมีสำนีเด้อทุกคนเลยมารายงานสภาพเมืองหลวงไทยใจสมบูรณ์ในวันที่ส3กรกฎาคมภัสทหารการติดตามชมเบิรณ์จะได้บักหนีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลังใจเด้อของการวีดีโอนะขอตัวลาไปก่อนสบายดี